โอเคครับ ก็มาเจอผม mr.iseeyou นะ เรามาจ่อกันในเกมFarSky นะ ก็ เกมนี้มันน่าเล่นไม่รู้ดิ คิดว่านะ ถ้าผมจะฆ่าปลากระเบนเนี่ยใครจะว่าอะไรบ้าง ถ้าผมไม่ตายนะฮะ ผมคิดว่า ยังไงนะ ผมไม่สามารถทำอะไรมันได้นะกับมีด เราต้องใช้ปืนนี่ ยิงแม่งเลย เราคือโจรก่อการร้าย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ได้ชิ้นกระเปียกเดียว ไอ้ฉลาม เหี้ยเอ้ย ไม่ตายวะ เอ้ย บ้าไปแล้ว แม่ง เหี้ย กูฆ่าปลาฉลามตายเลย โอ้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 สนุกงานเนี้ย ได้ของเล่นไหมอ่ะ part ที่3เนี่ย แม่งเนื้อปลาฉลามแม่งสีแดงแป๊ดเลย คนอื่นเราแดกก่อน แดกแล้ว แดกแล้วนะฮะ ทำอะไรดีวะ เหี้ยของเล่นใหม่น่าเล่นชิบหายเลย มาที่แท่นขุดเจาะก่อนนะจ๊ะ ได้ทองมา3ชิ้น ได้สิ่งนี้ อ่ะ หรือว่า ชวบ ผมขอขึ้นมาทำการ ทำอะไร กระสุนกงจักรโอ้กระสุนเราเยอะ ตรงนี้เยอะ เพียบ กระสุนเราเพียบ อยากได้เกรงกลัวสิ่งใด ใครจะกล้าทำอะไรเรา ในเมื่อเรามีกระสุนเยอะ เราไปไหนต่อ สลายขึ้นเกะกะวะ อ๋อ เมื่อกี้เราจะมาทำ แท่นขุดเจาะนี่ว่ะ อ๋อ ที่มันเยอะเกินไปทำไงดีวะ ไม่มีที่ว่างว่ะแม่งเอ้ย นะ ลงไปด้านล่างแล้ว กดแท็บ เพื่อความรวดเร็วนะในการติดตั้งระบบ เรามีแท่งขุดเจาะ2แท่งในตรงนี้ เรามีทองปริมาณที่เยอะพอสมควรและเราไม่มีที่ไว้เช่นกัน ทองกี่เปอร์เซ็นต์ เรามาหาที่นะตอนนี้ 4% เหมือนกัน เรามาเจอกล่องสมบัติโดยไม่ได้ตั้งใจอะ โอเค เรามีอาหารที่เยอะแล้ว ตอนนี้นะ โอเค แมงกะพรุนเลย ผมสู้ตายนะเว้ย ชิบหายแล้ว เราต้องถอยกลับโดยไว การถอยกลับเป็นการตั้งหลักที่ดีมากนะ ไม่รู้ดิผมคิดว่านั้น คือการเอาตัวรอดเป็นยอดคนนะผมว่า ส่วนปลาฉลามเนี่ยเราต้องยิงปืนมันหลายนัดเลยถึงจะตายอะ เฮ้ยอะไร ใครทำอะไรกู แมงกะพรุนเลย แมงกะพรุนหรือแมงยังคงบั๊กอยู่นะสำหรับเกม คือมันสามารถทะลุได้อยู่นะ มันสามารถว่าย ขึ้นมาหาโอ้ย กระเพาะกูสูงแล้วเหรอเนี่ย อ่ะ อิ่มยังลูก จะทำอะไรดีวะเนี่ย พอเวลามีทองเยอะกูก็ลำบาก พอเวลามีทองน้อยกูก็ลำบาก ลงไปล่าปลาดีกว่า ไหน กูว่าแล้วแม่งยิงมั่วๆก็ได้อยู่แล้วอาหารนะ ยิงแมงกะพรุน ปั้ง อ้าว โอ้โหแม่นแม่นแม่น แม่งเฮ้ยเอลาม เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยกูเห็นนะ เฮ้ยเฮ้ย เออมึงจะหนีนะ จะทำอะไรกู เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน เออจะทำอะไรกู กลับมากลับมาเออ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้แม่ง กูเล็งอยู่นะ เก็บทั้งแขนทั้งขาเลยเว้ย เอ้ยแม่งพลาด มาแล้ว โอ้ยสองตัว เฮ้ยขอไปรักษาตัวก่อน แป๊บนึง เดี๋ยวเจอกัน แขน ปาบ ขา อิ่ม ผมแล้ว จบไฟเลยมึงไปไหนแล้ว เอาหาย แม่งไหนบอกจะไฟ ชวบ ชวบ ปาบ เอ้ยเอ้ยไอ้ฉลาม แม่ง เดี๋ยว รู้ เออ แม่งมาแล้วมาแล้ว โอ้ไอ้เหี้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ยอย่าลุมอย่าลุม โอ้ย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 แม่ง 2-1เลยมึง เออ โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ย มาจากไหนวะ เดี๋ยวแปะผ้าพันแผลก่อน ไอ้ห่านี่ เดี๋ยวดิกัดแต่แขนกู เฮ้ยแม่งใจเย็นใจเย็น ขอเพิ่มกระสุนแป๊บนึง เออ เจอกัน แม่งเดี๋ยวกูหาอาหารก่อน เออ ขออาหารแป๊บนึง เออ ชัวร์ชัวร์ อาหาร กูรู้แล้วว่ามึงต้องหิว โอ้โห เพียบ เห็นแบบนี้ทองเพียบ เชื่อ เชื่อ โอ้ย เกือบไปเกือบ เชื่อ ไม่เกือบเว้ย โดนเต็มๆ แม่งเข้าปาก เออ เออ ตายซะ ลิอาจจะไฟกับกู ปากกระเบน เชื่อ ทีเดียวตายวะ เฮ้ย แขนกูเดี้ยงนี่ว่ะ รักษา ฉลามยิงหลายนัดหน่อย โดน เดี๋ยวมาแน่ครับ เดี๋ยวมาแน่ ไม่รู้ดิ อยู่ไหนวะ มาแล้ว มาแล้ว ไม่โดนเว้ย เออ แม่งโดนอีกดอก ไหนไหน ไหน หรือว่ามาทาง อ่ะ ไหนวะ เฮ้ย ไปไหนแล้ว อยากมาก็มา มันไม่มีระบบเลเวลนะรู้สึกว่าถ้ามีระบบเลเวลน่าจะ เอ้ย เอ้ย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 โดนปืนไปเป็นไงอะ เอ้ยเฮียเกือบไปเกือบไปไอ้ ฉลาม เอ้า ชิบหายแล้ว เฮ้ย โอ้โหโว้โว้ แม่งสองตัวแล้ว เนื้อตรงนั้นเดี๋ยวไปเก็บนะตอนนี้เรา ขอ แดกฉลาม เรามีกระสุนโอเคกระสุนเราพออยู่ อันนี้ ยิงสุ่มสี่สุ่มห้าเราไม่รู้นะว่าได้ไม่ได้แต่ ผลก็อย่างที่เห็นนะ ชวบ ชวบ โอ้แม่งแม่งกระสุนเยอะว่ะ อ่ะ ลอยหลามนะ ไอ้หลามมันได้กินเลือดไม่ได้อะมันติดนิสัยอะว่าแหละมาแล้วมาแล้ว ไม่ถึงว่ะ เราไปดูพี่น้องหลามตัวนั้นก่อน มันไปตายตรงไหนเมื่อกี้ อ้าว หายไปไหนแล้ว โอ้ อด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 แดก พอไม่เป็นไรฮะ ยิงเฮ้ย อะไรเมื่อกี้ มันแมงกะพรุนใช่ไหม อยากรู้ เจอกู จะทำยังไง ชิบหายแล้ว มาน้อยไม่กลัวกลัวมาเยอะ โอ้โห ยิ่งหาบ้านไม่เจออยู่ตอนนี้ โอ้ยชิบหายแล้วเรามีเรื่องอีกตัว โอ้แขน โอ้ชีวิตข้าจะหาไม่ ไอ้เหี้ยทั้งแขนทั้งขา โอเค รักษาตัวเถอะนะ ชวบ ชวบโอเค เราก็อยู่รอดและปลอดภัยกันอีกครั้งนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงแค่เท่านี้นะฮะไว้เจอกันใหม่กับผม mr.iseeyou บ๊ายบาย